รถบ้าน MG คันโตแบบนี้ราคาโคตรว้าวแค่1.2 ล้านนะครับ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยกับ MG Exploration Interstellar นะฮะพื้นฐานคุ้นๆไหมมันก็คือกระบะนะฮะในบ้านเรา Extender ลองดูสิครับ นี่เป็นขุมพลังดีเซล bi-turbo ด้วย กระจกเนี่ยก็ทำยื่นออกมาด้วยนะทำให้การขับขี่เห็นป่ะ นี่มันแบบต่อให้เจอตู้รถบ้านด้านหลังนะฮะก็ยังมองเห็นได้อยู่การขับขี่สบายๆด้านในเนี่ยโอ้ยจอยาวอย่างเงี้ยไม่ธรรมดาดูสิครับ ความหรูหราเนี่ยแม้ว่าเป็นตำแหน่งคนขับนะ ก็ยังพิเศษอย่างนี้ และมีช่องนี้ทะลุไปที่ด้านหลังเนี่ยในส่วนของรถบ้านได้ด้วยนะครับ ภายนอกตัวรถนี่มาสีเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลย มีประตูปิดแบบนี้ แล้วตรงนี้เองนะฮะเป็นอะไรอะ่ะเดี๋ยวขอลองเปิดดูหน่อยสิ โซนนะฮะโอ้ยเป็นเตาแก๊สทุกคน นี่มันสามารถดึงออกมาได้นะฮะเนี่ยกดตรงนี้ออกมานะ เป็นเตาแก๊สต้องกดสองข้างนะครับ สามารถทำอาหารเนี่ยได้สบายๆเฮ้ยไม่ธรรมดาเลย ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นช่องเนี่ยพวกของเสีย เพราะคันนี้มีห้องน้ำในตัวฮะไม่ต้องกลัว สามารถอาบน้ำฮะขับถ่ายได้เนี่ยในรถคันเดียว แม่ตอบโจทย์เนี่ยการออกแคมป์เนี่ยไปทุกที่ได้สบายๆฝั่งนี้มีอะไรบ้างนะ ลองเปิดดูโอ้ย ช่องเก็บของด้านล่างทุกคน เฮ้ยใหญ่โตแบบนี้เลย นี่แล้วพอจะก้าวขึ้นรถครับ เปิดประตูมา เฮ้ย มีบันไดไฟฟ้ายื่นออกมาด้วยให้เราเนี่ยก้าวขึ้นรถได้สะดวก นี่พอขึ้นมาปุ๊บครับ อยากให้ทุกคนเห็นภายใน โอ้ยกว้างขวางแบบนี้เลย ดูสิครับ นี่มีโต๊ะเนี่ยสามารถนั่งทานข้าวเนี่ย4 คนได้สบายๆ ตรงนี้สามารถพับเป็นเตียงนอนได้นะครับแล้วตรงนี้นอนได้อีก 1-2 คน นี่มีปลั๊กมีที่เก็บของรอบคัน นี่อเนกประสงค์สุดๆ ใช้เป็นบ้านอยู่อาศัยได้จริงๆ และภายในครับที่เราเห็นนี่คือห้องน้ำ โอ้โหอย่างกับห้องน้ำโรงแรม นี่ มีแบบม่านปิดแบบนี้ด้วย ห้องน้ำมีอ่างล้างมืออะไรแบบนี้ครับ นี่ครบครันเนี่ยในคันเดียวกันเลย นี่ มีเครื่องซักผ้าด้วยอยู่ข้างล่าง โอ้โหจะเอาไงครับละใช้ชีวิตรถคันนี้ได้ครบๆอันนี้เป็นอะไรวะ ตู้เย็น1นะด้านล่างเนี้ยตู้เย็น2มีตู้เย็นให้มาถึง2ตู้ ตรงนี้ก็มีซิงค์ล้างจานนะครับ มีเตาไมโครเวฟ แล้วก็มีแอร์ มีฮีเตอร์ด้วยครบๆกันเลย นี่ก็ระบบไฟภายในตัวรถ ระบบเครื่องเสียง ลำโพง JBL นะครับ และตรงนี้มีเตียงครับ สามารถนอนได้อีก 2 ตำแหน่ง นี่แล้วก็ทะลุไปที่คนขับได้ด้วยนะฮะ ราคาในจีนของเจ้าคันนี้ครับ อยู่ที่ 1,235,000 บาท คนไทยคนไหนครับ อยากจับจองเป็นเจ้าของ ก็ลองกระซิบบอกเรามานะ เดี๋ยวเราจะบอกทาง MG ให้บริษัทในเครือเดียวกัน ให้เขาเนี่ยลองตัดสินใจเอาเจ้าคันนี้ไปขายหน่อยนะครับ